Psychedelic party es buena sensación. Psychedelic party, eso sí es el soul. Psychedelic party, toda confusión. Psychedelic party, es alucinación.
สวัสดีครับ วันนี้เรา มาดูวิธีการ Renovate บ้านนะครับ เนื่องจากว่าซื้อบ้านมือสองจะมีกระบวนการในการรับมือกับสภาพบ้านมือสองอย่างไรบ้างครับ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการดำเนินการไปแล้วบ้างบางส่วนนะครับ นี่คือสภาพบ้านมือสองที่เราจะต้องเจอก็คือ 1 คือดินทรุดครับ เราจะเห็นสภาพดินนะครับที่ทรุด จากโครงการ ที่อยู่มาประมาณ 10 ปีนะครับ ตัวดินจะทรุด ดังนั้นเนี่ยเราจึง ทำการปิดรอยทรุด ด้วยการจ้างบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ เข้ามาปิดรอยครับ เขาก็เอาแผ่นเหมือนเป็นแผ่น ยิปซัมนะครับ แล้วก็ยิงน็อตเข้ากับตัวบ้านครับ ประเด็นต่อไปก็คือ ปั๊มน้ำครับ นี่คือปั๊มน้ำเก่า เราจะต้องเจอปัญหาก็คือระบบการปั๊มที่ไม่มีแรงครับ เราก็จะต้องเตรียมงบประมาณในการเปลี่ยนปั๊มครับ นี่คือปั๊มที่เราเปลี่ยนครับ เป็น ฮิตาชิครับ เบอร์ 5 แต่ปัญหาที่เราจะพบอีกก็คือระบบท่อครับ เราจะเห็นว่าอันนี้คือท่อแบบใหม่นะครับ ที่มีการติดตั้งกับปั๊ม อันนี้คือการผสมใช้กับท่อเก่า ท่อเก่าเนี่ยเป็นท่อยี่ห้อตาเสือนะครับ จะมีความหนาพอสมควร ท่อใหม่เราจะใช้ ยี่ห้อท่อน้ำไทยนะครับ ดังนั้นเนี่ย คุณภาพผมว่าก็น่าจะพอๆกันนะครับ แต่ว่า ความหนาของท่อน้ำไทยจะหนาน้อยกว่า ท่อตาเสือจะหนามากกว่า แต่ท่อตาเสือเมื่อใช้ไปก็มีการแตกและน้ำก็หลีกออกมาครับ ตามท่อต่างๆ ดังจุดตรงนี้ครับ นี่คือหลังบ้านครับ ข้อต่อตอนแรกเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับในการเชื่อม แล้วก็น้ำเนี่ยจะแตกออกมาตามช่อง ของท่อแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าด้านหลังบ้านอันนี้น่าจะเป็นทิศเหนือจะโดนแดดอยู่ตลอดนะครับ ในช่วงหน้าร้อน ดังนั้นพอหน้าร้อนโดนแดดก็จะทำให้ ตัวท่อมีคุณภาพที่เรียกว่าคงทนน้อยลง จึงทำให้จะต้องมีการตรวจสอบตามจุดต่างๆ แล้วก็เปลี่ยนครับ อันนี้เรามีการเปลี่ยนแค่ตามจุดนะครับ เราไม่ได้เปลี่ยนทั้งท่อครับ เราสังเกตดูนะครับว่าบ้าน 10 ปี ที่เราจะเจอก็คือนี่คือพื้นเดิม เมื่อก่อนตรงนี้เคยเป็นลานซักล้างครับ นี่คือลานซักล้างเดิมนะครับ เนื่องจากโครงการเป็นโครงการของ แบรนด์ดังของไทยยี่ห้อหนึ่งนะครับก็ทำแบบว่ารั้วด้านหลังเนี่ยสูงมากๆครับ ก็เห็นถึงความตั้งใจของทางโครงการนะครับว่าโครงการก็มีความใส่ใจในเรื่องของการออกแบบแต่ว่าเนื่องจากว่าที่ดินที่ซื้ออาจจะเป็นทุ่งนาเอยอาจจะเป็นที่ดินที่ เขาซื้อรวมๆกันเป็นแปลงซึ่งเป็นที่ดินเกษตรกรเอยนะครับที่เขาทำเกษตรกรรมต่างๆดังนั้นเนี่ยการทรุดเนี่ยจะต้องเกิดอยู่แล้วดังนั้นถ้าเราซื้อบ้าน10ปีนะครับก็จะเจอสภาพแบบนี้ครับ นี่คือการทรุด การทรุดเนี่ยถ้าเป็นการทรุดแบบรั้วด้านหลัง เราก็อาจจะต้องถมนะครับแล้วเราก็อาจจะไม่ได้ปิดเหมือนกับตัวบ้านแบบนี้เพราะว่าเนื่องจากว่า ตัวด้านหลังเนี่ยอาจจะใช้การถม เนื่องจากมีกำแพงนะครับด้านล่างเนี่ยก็จะมีการยิงเสาเข็มด้วยนะครับเราก็ถมให้เต็ม แต่ว่าถ้าเป็นใต้บ้านเนี่ยเราก็กลัวว่าจะมีสัตว์ร้าย หลบอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นงูตะขาบหรือ <laughs> แมงสาบแมงสาบเป็นสัตว์ร้ายหรือเปล่า คือเราก็จะต้องทำการเหมือนกับปิดตามขอบแบบนี้ครับ นี่คือตัวบ้านนะครับที่มีการปรับปรุงบางส่วนแล้ว นี่คือ ภาพภายนอกครับ10 กว่าปีครับ แต่เนื่องจากโครงการนี้เป็นแบรนด์ค่อนข้างที่จะดี ดังนั้นเนี่ยโครงสร้างพวกหลังคาเนี่ยจะไม่มีปัญหาเลยจะมีความคงทน แต่สิ่งที่จะมีปัญหาก็คือ ตัวดินรอบบ้านจะทรุดครับ เราก็ต้องเตรียมงบประมาณไว้ด้วยครับท่อต่างๆระบบไฟต่างๆนะครับเราก็ควรที่จะดำเนินการเปลี่ยนด้วยประตูเอยอะไรเอยนะครับถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนสิ่งที่เห็นบ่อยสุดเลยนะครับสำหรับบ้านเวลาซื้อบ้านมือสองก็คือระบบไฟทำไมเราต้องเดินใหม่เนื่องจากว่าตัว พื้นดินรอบบ้านเนี่ยทรุดพอทรุดปุ๊บตัวระบบเนี่ยระบบไฟอะครับเรามีสายดินใช่ไหมครับสายดินเนี่ยจะหลุดออกจากระบบทำให้บ้านเนี่ยไม่มีสายดิน ดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเดินไฟเดินสายดินใหม่เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวดินนะครับมันยุบตัวลงทำให้ระบบสายดินเนี่ยหลุดออกจากระบบครับ ระบบท่อน้ำ ก็ต้องมีการดำเนินการปรับปรุงแก้ไขนะครับเนื่องจากว่าเวลาเรา จะมาตกแต่งนะครับเราก็จะพบว่าเวลาดินมันทรุดเนี่ยมันก็จะดึงระบบท่อด้วยเราก็ต้องแก้ไขตัวท่อน้ำเป็นจุดๆไปครับแต่ก็ไม่ยากครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศ บ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในครับ ว่าภายในเป็นอย่างไร เนื่องจากว่าตัวภายในนั้นเนี่ยเราก็ได้มีการทำพอสมควร สิ่งที่ทำอย่างเห็นชัดเลย แล้วก็ทำให้บ้านนั้นเนี่ยดู ค่อนข้าง สะอาดสะอ้านนะครับ ก็คือการติดวอลเปเปอร์ เนื่องจากว่าเวลาเราติดวอลเปเปอร์เนี่ยผนังมันจะเนี้ยบแล้วก็เรียบสวยเป็นลายเหมือนแบบบ้านค่อนข้างที่จะใหม่หน่อยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ติดวอลเปเปอร์เราไปดูพื้นที่ที่ไม่ได้ติดวอลเปเปอร์นะครับ นี่คือด้านหลัง นี่คือระบบไฟที่ดำเนินการใหม่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บ งานกันอีกที นี่ไม่ได้ติดวอลเปเปอร์ เราจะเริ่มเห็นคราบใช่ไหมครับ การใช้งาน แต่ว่า ก็ ทาสีได้ ทาสีน้ำมันได้เพื่อที่จะเช็ดล้าง อันนี้ครัวทำใหม่ครับ ครัวนี้ส่วนใหญ่ก็ตั้งงบกันไว้แล้วแต่นะครับ แต่ว่าครัวนี้งบน่าจะประมาณเกือบแสน โดยที่มีชุดครัว มีการติดตั้งเสร็จเรียบร้อย โดยที่ตัวครัวนั้นเนี่ยใหม่หมดนะครับ วางชุดเตาแก๊สนะครับ เป็นยี่ห้อน่าจะเป็นยี่ห้อคิงครับ ส่วนฮูดที่เอาไว้ดูดอากาศเป็นยี่ห้อแฟรงค์เดิมของบ้านหลังเดิมอยู่นะครับ เดี๋ยวข้างบนเราก็จะตีในส่วนของ แผ่นไม้นะครับ เพื่อที่จะปิดตัวระบาย ควันออก สิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการที่เราจะต้องเตรียมการก็คือนอกจากระบบไฟที่เราทำใหม่แล้วเราเลือกใช้ของซีเมนต์นะครับ อันนี้นะครับก็เดินใหม่หมดเลยนะครับ เพราะสายดินมันหลุดอย่างที่เรียนแจ้ง คราวนี้เรามาดูในส่วนของโคมไฟ โคมไฟเนี่ยควรที่จะเปลี่ยนใหม่ทุกจุด เพราะว่าโคมไฟเดิมเหมือนเป็นโคมไฟซาลาเปา ถ้าเป็นบ้านรุ่นเก่าๆเนี่ยความสว่างมันจะไม่เท่า รุ่นใหม่จะเป็น LED หมดแล้วครับ แอร์ก็ติดตั้งใหม่ครับ ผ้าม่านจริงๆแล้วเนี่ยผ้าม่านเนี่ยเราอาจจะใช้โครงเดิมแล้วก็เปลี่ยนตัวม่านใช้ของอีเกียก็ได้นะครับอีเกียเนี่ยถูกมากๆ ผมเคยแต่งบ้านหลังหนึ่งไม่ถึงหมื่นนะครับ โดยการที่เอาชุดผ้าม่านของอีเกียเอามาใส่แทนนะครับ แล้วก็ถอดซักได้ง่ายด้วย นี่ก็คือโซฟา สังเกตดูนะครับว่าบ้านมือสอง ถ้าเรา maintenance ได้งบประมาณจะถูกลงมากๆ เนื้อที่ดินของบ้านหลังนี้เนี่ยประมาณ 70 กว่าตารางวานะครับ ด้านหน้าก็คือจะติดส่วนกลางแล้วก็เป็นสระที่เรียกว่าเป็นสวนสาธารณะสระว่ายน้ำฟิตเนสเอยอะไรเอย เดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของห้องน้ำครับ ห้องน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกว่ามีความโทรมน้อยหน่อย แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนโถชักโครกได้ก็จะดีนะครับ เพราะว่าของเก่าเนี่ยมันก็จะเหลืองไปหมดแล้ว แต่ว่าภาพรวมๆของใช้ก็ยังสามารถใช้ได้ทำความสะอาดแล้วก็สามารถ ใช้ต่อได้นะครับ ถ้าใครชอบลายโมเดิร์นที่เป็นกระเบื้องแบบว่าดูเป็นสมัยใหม่หน่อย ก็จะทำให้ห้องน้ำเนี่ยดูสวยแล้วก็ทันสมัยนะครับ อันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนโคมไฟเนี่ยโคมไฟแบบเดิมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ถ้าโคมไฟแบบใหม่ อันนี้จะเป็น LED เราก็ควรเปลี่ยนจะทำให้บ้านนั้นเนี่ยสว่างขึ้น ส่วนที่เราจะพบอีกก็คือตัวบันได บันไดเนี่ยบ้านมือสองนะครับ แล้วยิ่งบ้านมือสองที่เราแบบว่า ไปซื้อต่อโดยที่เจ้าของเก่าไม่ได้อยู่นะครับ ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับ จะอยู่หรือไม่อยู่มันเป็นเรื่องของเขา แต่ถ้าไม่ได้อยู่เนี่ยสิ่งที่เราจะพบก็คือปลวกครับ ปลวกเนี่ยจะเข้ามากัดกินเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ที่เป็นไม้ ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นปูนใช่ไหมครับ แต่ว่าบันไดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ พอเป็นไม้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องมานั่งเลือกไม้ให้เหมาะสม ไม้ก็จะต้องเป็นไม้ในเกรดที่มีสีคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าอันนี้สีต่างกันนิดนึง อันนี้เราเลือกเป็นไม้แดงนะครับ ไม้แดงก็จะทำให้ตัวสีอาจจะมีการผิดเพี้ยนไปบ้าง ด้านบนนี่เป็นไม้ของทางโครงการน่าจะเป็นแบบว่าไม้อัดต่อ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 กัน เราไปดูข้างบนกันครับ พอติดวอลเปเปอร์ครับจะทำให้บ้านนั้นเนี่ยดูใหม่หน่อยนะครับ แต่ตัวพื้นนะครับ ถ้าเป็นพื้นแบบเดิมเนี่ย พื้นลามิเนตจะเป็นลายพื้นฐานนะครับ เป็นสีที่เป็นน้ำตาลเข้ม แต่ว่าก็ยังใช้ได้ดีนะครับ ตัวสีตัววงกบต่างๆนะครับ ถ้าไม่ถูกปลวกกินนะครับ สิ่งที่เราจะต้องดูแลต่อไปก็คือพวกขอบประตู นี่ครับ ขอบประตูเนี่ย จะมีการบวม บวมจากอะไร บวมจากฝนสาดบ้าง การที่เราไม่ได้อยู่นะครับ หรือลืมปิดหน้าต่างบ้าง ก็ ต้องดูแลกันไป อันนี้เป็นห้องเดิมครับ ห้องเดิมของเจ้าของเก่า สังเกตดูนะครับ นี่คือเราไม่ได้เปลี่ยนแอร์ พอเราไม่ได้เปลี่ยนแอร์เนี่ยโห แอร์มันเก่ามากครับ แต่ว่าแอร์ก็ยังใช้ได้ดีนะครับ เราก็เลย save งบไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนทีหลัง เพราะว่าถ้าแอร์ BTU สูงๆ ก็จะราคาแพงพอสมควร เราก็เก็บเงินเอาไว้ แต่งนู่นแต่งนี่นะครับสำหรับว่าถ้างบมีจำนวนจำกัดนะครับ เราก็เลือกเปลี่ยนได้บ้าง แต่ส่วนผ้าม่านอะไรที่ยังใช้ได้อยู่ แล้วก็ถอดซักได้ ก็ควรเก็บไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นผ้าม่านเดิม นี่เป็น walk-in closet เล็กๆ ของเจ้าของเดิมครับ นี่เป็นห้องน้ำที่ผมบอกก็คือเราเลือกอีกทางหนึ่งก็คือเปลี่ยนโถชักโครกเลยครับ นี่คือเราเปลี่ยนโถชักโครกใหม่ นะครับเลือกของโมเกนนะครับเพราะว่าไม่แพงแล้วก็ดีไซน์ค่อนข้างที่จะสวยนะครับแต่ก็คุณภาพอย่างที่เราทราบดีอยู่อาจจะเทียบไม่เท่าแต่ว่า อุปกรณ์อื่นๆนะครับอย่างเช่นสายฉีดชำระเอยอะไรเอยเนี่ยเราก็เปลี่ยนใหม่ด้วย เนี่ยครับ ก็จะทำให้บ้านเนี่ยดูใหม่ขึ้นขอบยางของตู้ กระจกนะครับก็เหลืองแล้ว นะครับแต่ก็เหมือนแบบว่าเป็นสีชาก็เป็น สีหนึ่งที่ยังสามารถใช้ได้ สิ่งที่จะเปลี่ยนต่อไปก็คือเครื่องทำน้ำร้อนนะครับหรือเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเดี๋ยวนี้ก็ไม่แพง นะครับแต่ว่าอันนี้คือของเดิมเป็น10 ปีนะครับของ Panasonic รุ่น DH 3EE1 นะครับก็ยังใช้ได้ นี่คือภาพบรรยากาศของห้องน้ำครับ เราไปดูห้องอื่นๆนะครับ เราก็ต้องตรวจเช็คดู ถ้าวอลเปเปอร์เดิมยังใช้ได้ม่านเดิมยังใช้ได้เราก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนครับเนี่ยครับสำหรับห้องที่ไม่ได้มีแบบว่ากันสาดก็อาจจะมีการซึมบ้าง ตัววอลเปเปอร์ก็มีหลุดบ้าง วงกบก็มีการแยกออกมาบ้างจากน้ำซึมนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนไป ตาม คุณภาพของสินค้าที่อาจจะไม่ได้ กันน้ำอันนี้คือแอร์เดิมนะครับ นี่คือแอร์เดิมของ LG ครับ ก็ยังใช้ได้อยู่จึงไม่เปลี่ยนนะครับอันนี้อีกห้องหนึ่ง ห้องนี้นี่ห้องเล็กหน่อยเหมือนห้องเด็กเล็กนะครับ วอลเปเปอร์ถ้าเป็นวอลเปเปอร์เก่าครับมันจะเริ่มแบบว่าดีดออกมาเป็นรอยต่อเห็นไหมครับ แต่ถ้าไม่ได้ซีเรียสนะครับอีกหน่อยเดี๋ยวเราก็เอาตู้ built-in มาวางอะไรมาวางก็สามารถใช้งานได้เลยห้องนี้ก็เป็นห้องอ่านหนังสือห้องทำงานก็ได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งก็คือถ้าเราพบเนี่ยครับ น้ำที่มันมาตามขอบแบบเนี้ย แล้วทำให้วอลเปเปอร์มันผุกร่อน เราก็ อาจจะทำเป็นกันสาด ยื่นออกไปนะครับเล็กน้อยนะครับอันนี้บ้านข้างๆนะครับขออนุญาตก็คือเหมือนกับว่าเราติดกันสาดมาคุมตรงนี้ก็จะทำให้ตัวน้ำนั้นเนี่ย ไม่ซึมเข้ามาตามขอบหน้าต่างได้ก็กันสาดเดี๋ยวนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมเห็นมีกันสาดที่สามารถติดตั้งได้เองด้วยก็เป็นของรู้สึกว่าตาม Shopee ใน Home Pro ก็มีนะครับ ก็สามารถทำได้อันนี้เป็นระบบไฟนะครับห้องน้ำเนี่ยเปลี่ยนโถใหม่เห็นไหมครับพอเราเปลี่ยนโถใหม่ก็เหมือนบ้านใหม่เลยนะฮะเนี่ย อันนี้คือโถใหม่รุ่นหนึ่งยี่ห้อโมเกน ใช้ได้ดีเลยครับ นี่ก็เป็น ภาพบรรยากาศ ของบ้านมือสองนะครับ ที่เราจะ ต้องรับมือ เดี๋ยว ตกแต่งเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างไร เดี๋ยวจะทำอีกหนึ่งคลิปนะครับ before อันนี้คือ before เดี๋ยวเราไปดู after ครับ ว่าบ้านหลังนี้จะเรียบร้อยแล้วเสร็จไปได้ด้วยดีอย่างไร ด้านหน้านี่จะเป็นคลับเฮาส์ครับ แล้วก็เป็น สระว่ายน้ำก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ